ธัญญ่า อาร์สยามโมโหโพสต์แรงถึงผู้ชายบางคน ถ้าพูดเรื่องจริงไม่ได้ อย่าแถ มีสะดุ้ง หลังจากที่นักร้องลูกทุ่งสาวธัญญ่า อาร์สยามได้ออกมาประกาศเลิกรากับหนุ่มนักร้องออฟ ศุภณัฐ เนื่องจากสาเหตุที่ฝ่ายชายนอกใจไปแอบคุยกับสาวอื่น จากนี้อโหสิกรรมเชื่ออะไรที่ไม่ดี หรือผิดสัจจะวาจา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แค่คัดออกไปจากชีวิต โดยในครั้งนี้ดูเหมือนว่าทางสาวธัญญาจะดูสดใสใจสีชมพูอีกครั้ง ถูกจับตามองในรักครั้งใหม่เขาแล้วหรือเปล่านั่นค่ะ ล่าสุดทางสาวธัญญาได้มาโพสต์เดือดอีกครั้งผ่านทาง เฟซบุ๊ก ธัญญ่า อาร์สยามโมโหสุดๆ พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า เวลาออกไปรายการถ้าเรื่องไหนพูดจริงไม่ได้ต้องแถ ก็อย่าพูดถึงมันดีกว่า ไม่อายปากหรอปัดให้อีกฝ่ายดูแย่ ทั้งที่ตัวเองผิด ลูกผู้ชายดีเนาะ หยุดพูดถึงเราสักที พร้อมตอบกลับคอมเมนต์ของตัวเองอีกว่า คิดดีๆ ก่อนที่จะพูดว่าครั้งเดียว แต่เอาจริงๆ ควรหยุดพูดถึงมัน นอกจากนี้ได้ตอบคอมเมนต์บอกว่า โมโหจะมาพูดถึงหนูเพื่อความจริงว่าไปอย่าง ซึ่งประเด็นนี้เธอหมายถึงใคร ใครทำอะไรเธอ เรื่องไหนยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ซึ่งงานนี้ก็มีคนโยงไปถึงอดีตคนรักหนุ่มออฟ ศุภณัฐ นิกกี้ก็ได้ถามว่าในตอนนี้โสดไหม ออฟก็ได้เผยว่าก็ใช้คำว่าไม่มีใครเลยจริงๆ กลับมาคิดว่าความโสดแล้วอาจจะดีกับตัวเองตอนนี้ ก็เลยไม่อยากมีใคร